สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆที่สดตรงทุกวันใน เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด จะมีภาพจากงานล่าสุดในงานบูชาครูที่บ้านหนองสันนะครับ และงานนี้ถือว่าเป็นอีกงานใหญ่อีกงานที่จัดขึ้นที่บ้านหนองสันนะครับและจะมีศิลปินหลายท่านมาร่วมงานนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อบูชาพ่อครูให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ และคุณผู้ชมอาจจะได้ชมภาพผ่านไลฟ์สดมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพความน่ารักของหลายๆศิลปินที่มาร่วมงานในครั้งนี้เหมือนเป็นพี่เป็นน้องถือว่าเป็นก้อนแห่งความสุข ของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้ไปร่วมงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ได้เห็นภาพศิลปินรุ่นพี่มาร่วมงานนี้มิตรภาพของหนุ่มๆและศิลปินยุ้งข้าวรวมตัวกันเพื่อจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือบูชาพ่อครู เห็นภาพความรักความสามัคคีและได้มอบความสุขให้กับผู้ที่มาร่วมงานและหลายท่านที่ได้ชมในไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ เป็นภาพแห่งความประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้เห็นภาพความรักจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามไปให้กำลังใจถึงที่ และถือว่างานนี้คุ้มมากเลยทีเดียวนะครับ จะมีภาพคอนเสิร์ตจากศิลปินจากยุ้งข้าวไม่ว่าจะเป็นน้องไรอันน้องซันน้องฟอร์มและน้องลีโอและศิลปินไปร่วมงานนี้มากมายหลายคนเลยทีเดียวนะครับ และในงานนี้นะครับยังมีเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับศิลปินที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือน้องปุยปิยานุช อีกด้วยนะครับ คือภาพความรักของหนุ่มๆยุ้งข้าวจะต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
เว้ย ขอพรหน่อย
คือภาพความประทับใจภายในงานที่หาความสุขแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับและนี่ก็คือภาพความประทับใจภายในงานบูชาครูที่บ้านน้องซันล่าสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารที่ใหม่สดตรงทุกวันสวัสดีครับ
ไรอันสนใจให้รางวัลพี่ไหม
ไปหลังเวทีหน่อย
มีแอบไปให้ส่วนตัว